สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญกันชงนะครับทรงจำปีนะครับ ของหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีออก สองพันห้าร้อย ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม เหรียญนี้สวยมากเลยนะครับผมเป็นกระไหลทอง นะครับกระไหลทองลงยาแดง สวยนะครับผมข้างหน้ามี นะครับสิงโตคาบดาบ นะครับแล้วก็ นะครับมีกระจกแปดเหลี่ยมนะครับเอาไว้สะท้อนสิ่งไม่ดีไม่งาม นะครับจะห้อยติดตัวหรือว่าจะจริงๆแล้วจะเอาไปทำเป็นปรับฮวงจุ้ยก็ได้นะครับผม บ้านใครที่อยู่ในทางสามแพร่งเนี่ยเอาไปเลี่ยมแล้วก็ นะครับทำที่แขวนให้ดีนะอย่าให้หลุดนะครับผมไว้หน้าบ้านนะครับสะท้อนสิ่งไม่ดี นะไม่ดีไม่งามพวกคุณสงคุณไสยของลมเพลมพัดต่างๆนะครับหรือจะแขวนติดตัวก็ได้นะครับผมสวยนะครับผม แขวนใส่คอหรือว่าแสนทำเป็นพวงกุญแจอะไรต่างๆก็สวยสดงดงาม นะครับรุ่นนี้ทำสวยนะครับ ด้านหลัง นะครับ ก็เป็นยัน นะครับมีตัวเหลง นะครับ เหลงความโชคดีต่างๆแล้วก็ตอกโค้ดเหลงนะครับผม รายการนี้เนื่องจากเป็นรายการสร้างตามจองนะครับไม่มีเลขแต่ว่ามีรหัสโค้ดไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวปลอมปลอมยากมากแต่มีปลอมออกมาแล้วนะฮะเดี๋ยวจะชี้จุดปลอมให้ดู มีปลอมเหมือนกันแต่ว่าไม่เหมือนละทำงานหยาบนะไม่สวยเงี้ย นะครับงานไม่สวยเงี้ยแล้วเหรียญแท้หนักหนานะครับเป็นเหรียญใหญ่นะครับ นี่เป็นจำปีใหญ่โชว์เฉพาะจำปีใหญ่ก่อนเดี๋ยวว่างๆค่อยถ่ายจำปีเล็กโชว์ นะครับสวยสดงดงามมาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ จำปีใหญ่ นะครับข้างหลังก็มีตาวัดนะครับ วัดจุฬามณีของเก๊ไม่มีนะครับของเก๊ยังไม่มีตาวัด กล่อง นะครับกล่องข้างหลังของพลาสติกไม่เป็นตาวัดกล่องเรียบๆและความละเอียดคมชัดของงานก็คนละเรื่อง นะครับของเก๊มันก็ไม่สวยสู้ของแท้แล้วก็พิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกไม่มี ของแท้นี่พิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกมีแน่นนะครับเหรียญนี้แน่นเลยเกจิ นะครับที่เรื่องวิทยาคมต่างๆมากมาย นะครับมาร่วมเสกนะครับผม ถ้ายังไงนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาด ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ